โอเคครับ สวัสดีครับพี่สุรการศิลปะขายได้ เย้
เอาสองโหล
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะให้มาทายราคา art toy ที่มีชื่อเสียงกันนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มนะครับ อยากให้ลองบอกมุมมองที่มีต่อ art toy ในความรู้สึกของตัวเองนะครับ
เอาจริงๆไม่ได้เป็นคนสะสมหรือเก็บ art toy อะไรเลยนะแต่ว่าชื่นชอบใน art toy เพราะว่าปกติแล้วศิลปะเนี่ยมันจะรู้สึกว่าคำว่าศิลปะมันคืออะไรที่ไกลตัวนะแต่ว่ามันจะมีศิลปะอยู่2ระลอกใหญ่ที่ทำให้รู้สึกว่ามันเข้ามาใกล้ผู้คนธรรมดามากยิ่งขึ้นแบบเยอะขึ้นนั่นก็คือศิลปะแบบอุตสาหกรรมนะระลอกแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็คือของแอนดี้วอร์ฮอลเนาะนั่นก็คือการตั้งแง่กับศิลปะว่าศิลปะไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่พรีเมียมมีชิ้นเดียวแล้วก็อยู่ค้ำฟ้าตลอดไปอะไรเงี้ยแต่ว่าศิลปะสามารถเป็นอะไรที่ทำเร็วทำง่ายและทำจำนวนเยอะๆที่หน้าตาเหมือนกันได้อะไรเงี้ยก็แอนดี้วอร์ฮอลเป็นคนบุกเบิกเรื่องพวกนี้เนาะอาจจะเคยเห็นนะเป็นพวกแบบกระป๋องซุปอะหลายๆกระป๋องงานหน้ามาริลีนมอนโรหลายๆสีอะไรอย่างเงี้ยยุคนี้มันก็จะมาบูมเรื่องของ art toy เนาะก็ซึ่งรู้สึกว่าเป็นศิลปะอุตสาหกรรมเหมือนกันที่เราออกแบบทีเดียวแล้วผลิตออกมาอาจจะมีจำนวนจำกัดแต่ว่าก็คือทำมาหลายๆตัวแล้วขายแล้วก็สร้างเม็ดเงินแล้วก็สร้างกระจายศิลปะออกไปให้เป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นก็น่าสนใจมากนะครับแล้วก็อุตสาหกรรม art toy เนี่ยมันก็จะโตยิ่งโตยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆเนาะยิ่งสมัยนี้มี Pop Mart ใช่ไหมก็จะยิ่งแบบผมไปรู้มาว่ามูลค่าตลาดหลักทรัพย์ของ Pop Mart ที่เป็นอุตสาหกรรมผลิต art toy ขนาดใหญ่ณปัจจุบันเนี่ยก็มีมูลค่าเป็นแสนล้านบาทเลยนะนั่นเท่ากับว่ามูลค่าตลาดหลักทรัพย์ใหญ่กว่าห้างใหญ่กว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยหลายๆเจ้าอีกนะ art toy นะ
เป็นคนที่ชอบดูของเล่นบวกกับจริงๆพวก art toy มันก็จะมีความคาบเกี่ยวกับแบบวงการเสื้อผ้าอยู่ซึ่งผมเป็นคนสนใจเสื้อผ้าหลายๆศิลปินอ่ะก็จะมี collab กับเสื้อผ้าแบรนด์ต่างๆมาบ้างแล้วก็จะได้เห็นผ่านอันนี้แหละแบบบางคนอ่ะก็รู้จักจากเสื้อผ้าคือเหมือนพวกนี้บางทีมันจะเป็นกระแสแบบประมาณว่าสมมุตินายน็อตไป collab กับแบรนด์เสื้อผ้าวิเนก้านายน็อตช่วงนี้ก็อาจจะดังขึ้นมานายน็อตก็ไป collab กับแบรนด์นี้แบรนด์นี้ก็มันจะเป็นกระแสช่วงนั้น art toy ที่ผมกูเก็บ <laughs> ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น blind box อ่ะมันจะเป็นของเล่นตัวเล็กๆที่แบบมันจะอยู่ในกล่องสุ่มคือข้างกล่องมันก็จะมีบอกว่าแบบมีตัวอะไรบ้างแต่แบบเราจะไม่รู้ว่าในนั้นอ่ะได้ตัวอะไรก็จะเอาไปซื้อตอนไปซื้อผ้าตึกตรงข้ามตึกขายผ้ามันก็คือเมกาใช่ไหมสะพานเหล็กอ่ะไปแต่ละทีก็จะซื้อมาตัวสองตัวบ้าง
เราคิดว่ามันเป็น object ที่น่าสนใจมากนะหมายถึงแบบว่ามันรับใช้การ entertain มาตั้งแต่แบบยุคสงครามเลยยุคอียิปต์ยุคโบราณเลยคือเรามันต้องมีของเล่นไงแล้วถูกแล้วมันถูกแบบพัฒนามาเรื่อยๆไอการที่เป็นของเล่นมันต้องเข้าถึงง่ายถูกไหมและคนที่ทำศิลปะมันก็เยอะในยุคแบบที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะการทำ art toy นี่ก็ถือว่าเป็นงานศิลปะได้นะเราว่าหมายถึงแบบว่ามันก็เป็นดูเป็นแบบ contemporary art อะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่เข้าถึงง่ายเป็นแบบของแบบเขาเรียกว่าอะไร souvenir ได้เป็นของสำหรับพวกคอลเลกชันอะไรเงี้ยได้หมดเลยจริงๆแล้วประสบการณ์ร่วมกับ art toy นี่คือเพื่อนเราทำเยอะมากคือเราก็เรียนสาย art มาแล้วแบบคนรอบตัวก็ทำพวก art toy เยอะอะไรเงี้ยก็น่าจะพอมีประสบการณ์ร่วมบ้างอะไรเงี้ยครับ
งั้นลองไปที่ข้อแรกเลยไหมฮะ
อ่ะได้มา
โอเคครับหนึ่ง
ได้
2 3
โหง่าย KAWS น่าจะเป็นเซตไอ้นี่ด้วยเนี่ย เซตแบบ limited ด้วยนะตัวนี้ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ limited มันจะไม่ใช่สีนี้ มันจะเป็นสีขาว
เอ้ยแต่โมเดลนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ เป็นโมเดลแบบว่าดำๆเทาๆเงาๆ คือปกติแล้ว KAWS เนี่ยจะเห็นบ่อยในเสื้อ Uniqlo นะ Uniqlo มักจะ X กับศิลปินซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ยแหละเอกลักษณ์ของเขาจะเป็นตา X กับไอตัวหูตุ้งตุ้งตุ้งอย่างเงี้ย
น่าจะดังและ peak สุดอะน่าจะเป็นตอนที่แบบไป collab กับ Dior มั้งคิดว่าน่าจะสัก 2-3 ปีที่แล้วเราจะไม่ค่อยเห็นพวกแบรนด์ high-end แบบระดับนั้นอะ collab กับศิลปินอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
โอเคครับ โดย art toy ชิ้นที่ 1 นะครับ เป็นของ KAWS ถูกต้องนะฮะหรือว่าคุณ Brian Donnelly นะครับ โดยตัวนี้นะครับ ถูกทำขึ้นมาในปี 2017 ครับ ชื่อว่า Final Days Companion โดยตัวนี้นะครับ เป็น 1 ใน 25 ตัวครับ ขนาดของตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 24คูณ21คูณ16เซนติเมตรครับ โดย Material เนี่ยเป็นบรอนซ์
24ก็น่าจะประมาณไม้บรรทัดปะใช่ปะ
โดยเดี๋ยวจะให้ทายราคา resale จากเว็บ Artsy นะครับ เป็น US ดอลลาร์
ทายราคาเลยเหรอ US ดอลลาร์เหรอ
ใช่ครับ
จริงๆอ่ะเคยเจอแบบไซส์เนี้ยขายอยู่ที่โมมาประมาณ 400-500 ดอลลาร์แต่มันน่าจะเป็นวัสดุที่มันน่าจะถูกกว่านี้
เอ้า 3,000 ดอลลาร์
ถูกไปฮะ
แพงกว่า 100,000 บาทอีกเหรอ กูไปปั้น art toy ดีไหม
เอาสักล้านหนึ่ง
แพงไป
10,000 ดอลลาร์
ถูกไปครับ
ฮะ
ฮะแสนดอลลาร์เหรอ
ถูกไปครับ
500,000 ดอลลาร์
แพงไป เหมือนประชดอะ
320,000ดอลลาร์
แถมสองให้ด้วยแพงไปครับ
190,000ดอลลาร์ 190,500ดอลลาร์
ถูกไปครับ
ถ้ากูพูดเยอะเนี่ยกูต้องไปใส่ตัวเลขเยอะอีก
200,000 ดอลลาร์
อ่ะ ถูกต้องเป๊ะๆเลย เอ
เอ๊เอา
โดยตัวนี้นะครับ Final Days ถูกตั้งอยู่ในเว็บ Artsy นะครับ 200,000 US ดอลลาร์นะครับ หรือแปลเป็นเงินไทยประมาณ 7,272,000 บาทครับ
แพงตั้งแต่ material แล้วนะ material อ่ะก็ส่วนหนึ่งแต่พอ material ที่ดีแล้วเป็นศิลปินนี่อีกก็จะยิ่งแบบพุ่งขึ้นไปใหญ่เลยเนาะ
อืมขายออกไหม
ยังไม่ออก
เดี๋ยวจะซื้อ
จริงเหรอ
ไม่ซื้อตัวเองเดินออกไปเลย
<laughs> อะไรเนี่ยโอเคครับไปที่ข้อต่อไปเลยไหม
อ่ะรออีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน
ไปที่ข้อต่อไปครับ 3 2 1
อ๋อ Crybaby
อ่า
limited อีกไหมเนี่ย
ใช่
อันนี้ Cry Baby นะ อันนี้กำลังดังเลยของคนไทยนี้ศิลปินชื่อว่าคุณมดเนาะเห็นตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วเนาะช่วงแรกเนี่ยเขาจะเป็นปั้นลง IG เล่นๆเลยประมาณนั้นมั้งแล้วก็แบบติดแท็กติดอะไรอย่างเงี้ยแล้ว Pop Mart ของคนจีนเนี่ยก็เลยเซ็นสัญญากับเขาเนาะแล้วก็กลายเป็นพลิกชีวิตเลยเนาะเพราะนั้น หลายๆคนเนี่ยผมขอใช้คำว่าคนที่ทำคือคนที่ได้แล้วกันบางทีแล้วเนี่ยหลายๆคนจะรู้สึกแบบเอ้ยงานเรายังไม่ดีงานเรายังไม่กล้าอวดงานเรายังไม่อยากโชว์อะไรเงี้ยเพราะมันยังดีไม่พออะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าในมุมมองของศิลปะเนี่ยมันไม่มีอะไรที่สวยหรือไม่สวยดีหรือไม่ดีทั้งนั้นนะมันอยู่ที่ว่าคนที่ทำคือคนที่ได้เว้ยมึงทำแล้วมึงก็แท็กมึงก็อวดไปก่อนแล้วโอกาสมันมาเว้ย
Character ของ Cry Baby นะครับถูกทำขึ้นโดยคุณโมลี่ฮะหรือคือคุณมดนะครับนิสาศรีคำดีนะครับซึ่งเป็นศิลปินชาวไทย ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆตัว Cry Baby เนี่ยเกิดจากความสนใจในน้ำตาของคุณมดนะครับโดยเขามองว่าการร้องไห้เนี่ยเป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ครับแต่ว่าคนเราเนี่ยมักพยายามกดมันไว้ด้วยความสุขเพื่อให้เห็นว่าเราเนี่ยโอเค
เลย เขาเอาเป็นเด็กเลยเอาเป็นตัวเด็ก character เด็กร้องไห้อะไรเงี้ย
ใช่ art toy ชิ้นนี้นะครับมีชื่อว่า Cry Baby The Good Ones นะครับเป็นของปี 2023 ครับ Limited 200 ตัวครับผม แล้วก็ไซส์ของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 25คูณ20คูณ21เซนติเมตรครับ
25ใหญ่ใหญ่กว่าตะกี้อีกนะ
แล้วก็ราคาที่จะให้ทายเนี่ยถูกหามาจากเว็บ Artsy เหมือนเดิมครับ
เป็นดอลลาร์เหมือนกัน
เป็นดอลลาร์
1,369 ดอลลาร์
ถูกไปครับ
5,000 ดอลลาร์
แพงไปครับ
$3,000 แล้วกัน
ถูกไปครับ
4,000 ดอลลาร์
แพงไป
เฮีย
นิดเดียว
3,900 ดอลลาร์
ถูกไปครับ
3,950
ถูกไปครับ
3,990
แพงไปครับ
เฮ้ย
280
อ่ะถูกต้อง
เฮ้อ้าว
กลัวจะเป็นร้องไห้เหมือนนี่ละ
ตัวนี้นะครับถูกตั้งอยู่ที่ราคา 3,980 US ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ 144,796 บาทไทย
แปลงเป็นเงินไทยแล้วดูว้าวขึ้นมาเลยนะศิลปินไทยที่จะขาย art toy มูลค่าหลักแสนได้เนี่ยต้องเป็นแบบเป็นเบอร์ top แล้วเนาะ
อ่ะ ไปที่ข้อต่อไปครับ ปึ้ง
อันนี้ไงพลอยเชอร์มาน
เชอปาง BNK คนไทยทำ
แล้วเป็นชุดแบบไอ้นี่ด้วยนะอัลบั้มไอตากาต้าใช่ไหมอัลบั้มแรกเลยอ่ะไอตากาต้าไม่ได้เป็นศิลปินนะอันนี้แต่เป็นแบบสตูดิโอใช่ไหมสตูดิโอแบบเป็นทีมกันทำอะไรเงี้ยแต่ก็นับว่าเป็น
ใช่ใช่
art toy เนาะ
เคยเห็นเนี่ยทอยแล็กซี่อ่ะทอยแล็กซี่เหมือนมันจะเป็นเห็นเขาทำของเล่นได้รับลิขสิทธิ์แล้วก็ทำของเล่นที่เห็นชัดๆก็มาเวลอ่ะเออเคยเกือบจะซื้อเหมือนกัน
น่าทำประมาณ300ตัว
ทำตัวนี้ทำทั้งหมด 999 ตัว โอเคครับ โดย Toylaxy นะครับ เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเขาเป็นเว็บไซต์ที่แบบนำเข้าสินค้าประเภท Art Toy นะครับ ไกลๆมาๆก็คือกลายเป็นบริษัททำ Art Toy ด้วยนะครับ ชื่อว่า Toylaxy Studio นั่นเองนะครับ โอเค โดย Art Toy ชิ้นนี้นะครับ ก็คือคุณเชียร์ปางจาก BMK นะครับ Product Size นะฮะก็จะอยู่ที่ 30คูณ21เซนติเมตรครับ
ไม้บรรทัด
เดี๋ยวข้อนี้จะให้ตอบเป็นเงินไทย แล้วก็เป็นราคาที่ขายตอนแรกอะที่ไม่ใช่
อ่า
resale
โอเค
โอเค
คิดว่าราคาไม่แรงเพราะไม่ใช่ศิลปินแต่เป็นสตูดิโอนะ
คือจำได้ว่ามาเวลอ่ะแต่ว่ามันน่าจะตัวเล็กกว่านี้มั้งพันกว่าบาทหรืออะไรประมาณนี้มั้ง2,500
ถูกไปครับ
โหนึกว่าถูกต้องไอ้สัส
น่าจะหลักพันปลายๆอาจจะสัก 9,999 บาท
ถูกไปครับ
เอ้ย
30,500 บาท
แพงไปครับ
20,000 บาท
แพงไปครับ
11,999 บาท
11,000ก็ตอบกันเถอะแพงไปครับ
ไอ้เหี้ยนี่ทฤษฎีที่แบบว่าเขามี999ตัวต้องมีลงท้ายด้วย999นี่คือผิดใช่ไหม
10,800 บาท
ถูกไปแต่ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วอ่ะ 11,200 บาท
แพงไปนิดเดียวเลยครับ
11,007 บาท
<laughs> ถูกไปครับ
11,199 บาท
แพงไปครับ
ตัด 11,100 บาท
ถูกต้อง
เอ๊ทำไมไม่ตั้งเป็นเลข9เรามี999ตัวเนี่ย
11,110 บาท
ถูก ผิดไอ้เหี้ยแพงไป
เอา11,100
<laughs> ถูกต้อง
เออไม่แต่อย่างที่เคยเห็นไอ้ pasulol อะไรมันก็ยังไม่เท่านี้ไงหรือแบบแต่นั่นแหละแบบอย่างมาเวลอ่ะก็รู้สึกว่านั่นอ่ะคุณได้ลิขสิทธิ์มาแต่สุดท้ายก็ยังขายไม่ได้แพงเท่านี้
อ่ะไปที่ข้อต่อไปฮะ3 2 1
อันนี้เพื่อนผมดูอยู่ทุกวัน โอ้แทบไม่รู้เลย
pasulol อันนี้ดังจริงนะในไทยนะดังมากนะ
เคยทักเขาไปด้วยทักให้ทำ MV ให้ทุกวันนี้ยังไม่ตอบเลย
แต่เนี้ยคุ้นๆว่าเคยไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์แล้วมันมีงานแบบเป็นงาน toy อ่ะแล้วก็เป็นบูธของ Toy Taxi เนี่ยแหละเอาตัวเนี้ยมาลง
งานเขาดูเป็นแบบว่าร่วมสมัยมากเลยนะหมายถึงแบบว่าดูกี่ทีก็แบบมันดูได้แล้วมันแบบมันบันทึกแบบเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นแบบไวรัลช่วงนั้นหรือแบบอะไรที่มันแบบไม่ค่อย make sense อ่ะเขาจะมาตีความใหม่อะไรเงี้ย
ขนาดของตัวนี้นะครับอยู่ที่ 28 เซนครับส่วนสูงนะแล้วก็เป็น
มันตัวใหญ่อยู่นะ
material PVC ครับ
ของ PVC ไม่น่าแพงงั้นอ่ะเขาน่าจะเอาชัวร์แหละ
จำได้ว่าอันเนี้ยหลักพันแน่ๆแหละไม่ถึงหมื่นนะ 3,500 บาท
แพงไปครับ
เห็นไหม
2,890 บาท
แพงไป
1,690 บาท
ถูกไปแล้ว
ถูกไปแล้วเหรอ 1,999 บาท
โอ้ไม่ไม่ไม่แต่ใกล้แล้ว
2,000
ถูกต้องเอ
ทายทีเดียวได้อีกแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
เย้
พวกนี้มันไม่คิดราคาแวตไม่คิดราคาพวก service charge อะไรพวกนี้เลยเหรอไม่เอาแบบ190
ไม่อันนี้คุ้นอันนี้คุ้น
ยังไม่เสีย คุณเพราะอะไร
เคยไปดูมา
มาที่ข้อต่อไปครับ3 2 1
ถ้าตือเหรอ <laughs> ไม่รู้อ่ะ
คาร์ลาเกอร์เฟลอ่ะ ไม่ใช่
ใช่ ใช่ใช่คนนั้นเขาเป็นคนออกแบบให้
ใช่ปะ เป็นดีไซเนอร์ของ Chanel วะเขาเพิ่งตายไปไม่นานนี้มั้ง
ใช่ครับ
แล้วเขามีแบรนด์ของเขาเองด้วยแยกชื่อคาร์ลาเกอร์เฟล
โหแต่ไป X กับ Chanel แปลว่านี้เป็น Bearbrick Chanel เลยนะ คือปกติแล้ว Bearbrick เนี่ยมันจะไป merge กับ character อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็แบบอยู่บนฟอร์มหมีนะเหมือนตัวละครเป็นกระดาษแผ่นแบนๆอะแล้วเอาไปนาบกับหมีตัวนี้แล้ว wrap ออกมามันกลายเป็นอะไรอะไรเงี้ย
ตัวนี้นะครับก็คือเป็น Chanel Bearbrick นะฮะถูกออกแบบโดยคุณคาร์ล ลาเกอร์เฟลนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้างสรรค์ของ Chanel ครับตัวนี้ถูกออกแบบไปในปี 2006 นะครับโดยส่วนสูงโดยรวมของ Art Toy ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 70 เซนครับ
โห
อืม
70 เซน
อ่า
ประมาณขา
เหมือน Bearbrick มันจะมีเท่าไหร่นะขนาด400ที่มันก็แบบอ่ะกลางๆแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็มันจะมีพันที่แบบใหญ่เป้งแบบน่าจะสูงแบบอะไรประมาณเนี้ยพวกที่ถ้าสมมุติไปพวกร้านหนุ่มๆที่เขาสะสมอ่ะเขาก็คงสะสมกันที่1,000%ตัวใหญ่ๆเคยเห็นมันผ่านเคยอยู่ในกลุ่ม
หนุ่มๆ กลุ่มของหนุ่มๆเหล่านั้น
เออ
ครับเดี๋ยวจะให้ทายราคาที่ถูกประมูลไปและเดี๋ยวจะแอบมาบอกราคาที่ตั้งกันอยู่ปัจจุบัน
อ๋อ
แต่อันนี้ให้ทายราคาประมูลก่อนนะ
คือประมูลเนี่ยก็แพงประมาณนึงแต่ปัจจุบันแม่งขายต่อแพงกว่านั้นอีกแต่นี่เป็นราคาณวันประมูลนะ
1 ล้าน US ดอลลาร์
แพงไปครับ
550,000 US ดอลลาร์
แพงไปครับ
400,000 US ดอลลาร์
แพงไปครับ
20,000 ดอลลาร์
ถูกไปละ
50,000
แพงไปครับ
ว่า
อ่า
<laughs> ไม่น่าพูดเยอะเลย
35,000 US ดอลลาร์
แพงไปแต่ว่าใกล้แล้วครับ
30,000 ดอลลาร์
<laughs> ถูกต้อง
เอ้
โอเคฮะ โดย Chanel Bearbrick นะฮะ ถูกประมูลไปที่ราคา 30,000 US ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ 1,090,800 บาทไทยครับ
ไหวปะไหวเออเศษตังค์
แต่ว่าราคาปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 74,999 US ดอลลาร์นะครับ หรือแปลงเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 2,755,400 บาทไทยครับ
เพิ่มมา เท่าหนึ่ง
ไหวสบาย
ไหวสบายซื้อไปเดินหิ้ว
โจรเข้ามามึงไม่ต้องหาตู้เซฟเลยมึงยกแค่นี้ไปแหละ
ไปที่ข้อต่อไปเลยนะ หนึ่งสองสาม
อืม
คนนี้ชื่อฟูทูล่า
ใช
ใช่ปะ
่
รู้สึกว่าจะดังจากกราฟฟิตี้มาก่อนงานแบบกราฟฟิตี้แบบ abstract หน่อยๆอ่ะคนนี้ก็เห็นจาก collab จากเสื้อผ้าเนี่ยแหละดังดังสุดก็คง Off-White มั้งแบบเมื่อไม่นานมาเนี่ย Uniqlo ก็เคยเอามา
ชอบวงนี้มากรู้จักงานชิ้นนี้จากวง Uncle เคยฟังแล้วเหมือนคุ้นมากว่าตัวนี้มันอยู่ในปกวงเนี้ย
โอเคครับ โดย Art Toy ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า Nosferatu นะครับ ถูกทำในปี 2005 ครับ
เนี่ยดูดิเขาวาด Nosferatu เป็นแบบอะไรก็ไม่รู้จริงๆ Nosferatu มันคือทรงแวมไพร์ เป็นแวมไพร์ตัวแรกๆในอุตสาหกรรมภาพยนตร์เลย
ขนาดนะครับจะอยู่ที่ 38 คูณ 15 เซนติเมตรนะครับ
อืมใหญ่อยู่
Material เป็นไวนิลฮะ
อืม
แล้วก็ราคาที่จะให้ทายนะครับเป็นราคา resale จากเว็บ Artsy อีกแล้ว ต่อเป็น US ดอลลาร์ครับผม
Resale
แต่มันลึกอะตัวเนี้ยมันถึงแบบว่ามันน่าจะแบบสู้พวก Bearbrick หรือสู้พวก KAWS ไม่ได้ อาจจะถูกกว่านั้น 20,000 US ดอลลาร์
แพงไปครับ
10,000 ดอลลาร์
แพงไปครับ
โอ้5,000 ดอลลาร์
แพงไปครับ
ไวนิลไม่แพง500
ถูกไปครับ
3,000 ดอลลาร์
แพงไปครับ
1,000 ดอลลาร์
ถูกไปละ
เย้2,100 US ดอลลาร์
ถูกไปครับ
2,050 US ดอลลาร์
เมื่อกี้มันถูกไป อันนี้มันถูกกว่าเมื่อกี้อีก
แป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ย
2,200 US ดอลลาร์
ถูกไปครับ
2,300 ดอลลาร์
แพงไปครับ
รายการเหี้ยอะไรเนี่ย
2,250
อ่ะ ถูกต้อง เย้
เออกลัว crybaby อะไรเหี้ย
เชื่อว่าเป็นรายการที่มั่วล้วนอ่ะ
หรือแปลงเป็นเงินไทยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 82,040 บาทครับ
อืมนะเออก็เป็นหมื่นนะยังเป็นหมื่นโอเค
เสื้อก็แพงนะ เสื้อไอ้ลายพวกนี้คนเขาเก็บกัน
โอเค ไปที่ข้อต่อไปครับ 3 2 1
วับ
โดเรมี่เหรอ หยอกหยอกมุราคามิ
อ่า
งานส่วนใหญ่ก็จะหยิบพวกการ์ตูนญี่ปุ่นแอนิเมะมาใช้มันมีอันนึงอีกดังๆนี่ที่เอ้ยดังหรือเปล่าไม่รู้ที่เคยเห็นที่แบบเป็นหนุ่มชูวูแล้วก็แบบน้ำวูกระจายอ่ะ
มิสเตอร์ด็อปของมุราคามิใช่ไหม
อ่ะถูกต้องใช่
คือมุราคามิเนี่ยเขาจะดังไอตัวดอกไม้ใช่ไหมที่ดอกไม้เยอะๆๆแต่ว่าหลายๆคนจะไม่รู้ว่าเขามี art toy อยู่นะเออ
ชื่อ character ของตัวนี้มีชื่อว่า Mr. Dom นะครับ ถูกทำโดยศิลปินที่มีชื่อว่าทาคาชิ มุราคามิฮะ ส่วนขนาดก็คือ 22.9 คูณ 17.8 คูณ 10 เซนครับ
อืมอืม
เป็น Material Vinyl ครับ
โอเค เริ่มจับทางกันแล้วไวนิลก็ไม่น่าแพง
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทายราคาที่ถูกตั้งอยู่ในเว็บ Artsy เป็น US ดอลลาร์ครับ
คิดว่า ไม่แพงมาก5,000 ดอลลาร์
แพงไปครับ
มา
3,000 US ดอลลาร์
แพงไปครับ
1,000
ถูกต้อง โอ้ โดยตัวนี้นะครับถูกตั้งขายไว้ในเว็บ Artsy อีกแล้วนะครับ อยู่ที่ 1,000 US ดอลลาร์นะครับ หรือแปลงเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 36,424 บาทครับ
ตัวนี้ได้อยู่นะตัวนี้ก็คือแบบเอางานมุราคามิเลยนะเว้ยมาวางที่บ้านถูกกว่า iPhone อีกกูว่ามันก็ได้อยู่อ่ะเออ
แต่น่าจะทำเยอะป่ะตัวเนี้ยมันแบบเคยเห็นแบบ limited ของเขาอะที่เป็นตัวอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นลายแบบลายเยอะๆเลยอะเออไอตอนนั้นอะแพงเออ
โอเคครับ ไปที่ข้อต่อไปกันฮะ เรากลับมาที่งานไทยมาครับ 3 2 1
ชัชชาติเหรอ
อ่าถูกต้องครับ
เฮ้ยชัชชาติจริงเหรอ
จริง
อันเนี้ยไม่รู้แหละแต่คือเป็นชัชชาติรู้แต่ว่าใครทำอ่ะผมไม่รู้แหละ
ชื่อว่าชาชาแมนครับ
ชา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 แมนก็คือชัชชาตินั่นแหละนะเอออันนี้ไม่คุ้นเลยอ่ะ
<laughs> อันนี้เป็นของคุณแฟตเลน17 ครับ
อ่าแต่เคยได้ยินชื่อคือจะเห็นของคุณจอมขวัญก็จะมีแบบเหมือนจะเป็นประยุทธ์ประวิตรที่แต่งตัวเป็นฟลินสโตนแล้วแบบนั่งหลับอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าใช่ใช่งานส่วนใหญ่ของเขาจะเป็นงานแบบล้อเลียนหรือว่าล้อเลียนกระแสสังคมอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง Fat Lane 17เนี่ยเขาไม่ใช่ศิลปินคนเดียวครับแต่เขาเป็นศิลปินกลุ่มนะฮะโดยคำว่า Fat เนี่ยแปลว่าไขมันครับที่มีทั้งดีและก็ไม่ดีนะครับ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับความอ้วนนะ <laughs> เกี่ยวกับว่าเออไขมันมันมีส่วนดีไม่ดีอย่างชัชชาติก็เป็นส่วนดีอย่าง ไม่พูดดีกว่า
ส่วนคำว่าเลนเนี่ยคือเส้นทางส่วน 17 ก็คือ 17 นะครับเป็นวันปล่อยสินค้าคอลเลกชันแรกของกลุ่มเขาครับ โดย Art Toy ชิ้นนี้นะครับมี limited อยู่ที่ 59 ชิ้นครับแล้วก็สูง 20 เซน Material เป็น soft vinyl ฮะ
20 เซนไม่ใหญ่มากอือฮึอันนี้ไทยเป็นบาทปะ
ไทยเป็นบาท
pasulol เมื่อกี้เองตัวแค่ 2,000 เลย 3,890 บาท
แพงไปครับ
3,000
ถูกไปครับ
3,500 บาท
แพงไปฮะ
3,400 บาท
แพงไปนิดเดียว
แน่
3,390 บาท
เฮ้ย ถูกต้อง
คิดว่าน่าจะ
เชี่ย เออทำไมมันจิ้มเลขอย่างนั้นได้วะเอ้ยไปมาก
เออคิดมันน่าจะบวก90 บาทค่าแวตอะ
อ่า
ค่าอะไรพวกเนี้ยน่าจะ ไม่น่าจะเป็นเลขเป๊ะๆ
โอเคหลังจากทายมานะฮะทั้งหมดเนี่ยคิดเห็นยังไงบ้างครับกับราคา art toy แต่ละตัว
ก็รู้สึกว่าเนี่ยได้ดูได้อะไรอยู่บ่อยแหละก็เลยแบบพอจะเดาคร่าวๆได้ในบางตัวก็อยากให้เห็นคุณค่างานศิลปะเพราะว่าแบบศิลปินอะกว่าจะไต่ขึ้นมาได้ต้องผ่านอะไรมาเยอะแหละแล้วรู้สึกว่าจริงๆแล้ววงการ art toy กับเสื้อผ้า streetwear นี่แม่งแบบเหมือนกับแอบจะมาคู่ๆกันเหมือนกันอะ
งานทุกงานที่เอามาวันนี้คือแบบดีหมดเลยแบบรู้สึกว่าจะตั้งจากราคาที่แบบเราซื้ออะแบบราคาที่เราเนี่ยประมาณเนี้ยซื้อเลยไม่คิดอะไรอย่างนั้นครับเอาจริงว่าเราว่าเขาตั้งเท่าไหร่ก็ได้ ในค่าเงินหรือว่าในค่าแบบค่าแรงค่าอะไรพวกเนี้ยเราอยู่ที่ว่าแฟนคลับหรือว่าคนที่ตามหรือคนที่แบบเข้าใจงานนี้เลยงานนี้มัน impact ต่อใจเขาจริงๆเขาเท่าไหร่แล้วว่าเขาก็ซื้อซึ่งมันจะแบ่งเป็น2อย่างคือมูลค่าทางการเงินกับมูลค่าทางใจเว้ยอะไรพวกนี้สำหรับคนที่ซื้อ art toy อ่ะสองอย่างเนี้ยมันจะ weight เท่ากันใจเราชอบมากเราซื้อไหวเราซื้อเลย
ก็คิดว่าทำให้ยิ่งเห็นภาพชัดเนอะของวงการศิลปะว่าศิลปะเนี่ยมันสร้างรายได้ได้นะแล้วมันก็เป็นตามรายการเราเลยเนอะคือศิลปะขายได้เนอะสร้างมาเพื่อให้รู้อยู่แล้วว่าศิลปะเนี่ยมันมีมูลค่าของมันเนอะอย่าให้ศิลปะเนี่ยเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเอ้ยอย่างที่รุ่นพ่อแม่เราบอกอะว่าเป็นศิลปินไส้แห้งทำงานศิลปะไส้แห้งอยู่วงการศิลปะไส้แห้งอะไรเงี้ยเราพยายามจะเอาอะไรที่มันเป็น art นี่แหละแต่เป็น art ที่ merge กับผู้คน merge กับเม็ดเงินเข้ามาให้เห็นนะบางทีเราอาจจะสงสัยนะว่าเอ้ยทำไมมึงถึงพูดแต่เรื่องแบบราคาแพงอะไรเงี้ยอยากบอกก่อนว่าคนไทยกับศิลปะเนี่ยเป็นอะไรที่ห่างไกลกันมากเนอะแล้วก็เหตุผลเนี่ยผมคิดเอาเองนะว่า เพราะว่าคนไทยเนี่ยมันยังไม่อิ่มท้องอ่ะการที่คนเรามันยังไม่อิ่มท้องยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ได้เนี่ยมันทำให้ไปสนใจอะไรที่เป็นความงามหรือเป็น spiritual ยากกว่าเดิมเพราะนั้นผมเลยอยากเอาศิลปะอะไรที่มันพื้นฐานที่ทำให้เห็นว่าศิลปะเนี่ยมันมีมูลค่าของมันนะก่อนเพื่อให้คนเข้าใจว่าศิลปะมันทำให้มีเม็ดเงินแล้วพอคนอยู่ได้ด้วยศิลปะที่สร้างเม็ดเงินให้เขาแล้วเนี่ยคนก็ถึงจะเริ่มเสพศิลปะเป็นเรื่องปกตินะความตั้งใจผมเลยเป็นแบบนี้นะ
ไม่ได้มองว่าแบบถูกแพงไอเนี่ยจะตั้งแพงไว้ก่อนตลอดเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบให้เกียรติคนทำ
เราซื้อเลยไหม
ถ้ามีตังก็อยากซื้อนะแบบอยากซื้อพวก Toy Story The Toy Toilet Paper แล้วก็ Toy ม้าทรอยอะครับม้าทรอยที่เป็นแบบว่าพวกกรุงทรอยแล้วก็พวกทรอยแบบ ทรอยดามิกแล้วเป็นมีพวกนี้ทรอยนี่ทรอยจันเป็นม้าทรอยจันเป็นพวกไวรัสอะไรพวกนี้ครับแล้วก็จะมีทรอย Machine ทรอย Machine นี่จะเป็นนั่งแล้วฆ่าเวลานะฮะ ทรอย Machine ฆ่าเวลาบางทีก็จะมี ทรอย
เสื้อเซเลอร์นอตไม่ใช่ตัวแทนแห่งดวงจันทร์แต่เป็นตัวแทนแห่งการไม่แบ่งแยกเพศจะเพศไหนอยากใส่อะไรมึงก็ใส่ไปเหอะไม่ต้องมาแบ่งผู้ชายสีฟ้าผู้หญิงสีชมพูราคา 499 บาทมีไซส์ให้เลือก